ครับ ก็นี่ก็เป็น โปรเจกต์หนึ่งที่ผมกำลังเริ่มหัดศึกษาค้นคว้าอยู่นะครับ ก็ตัวนี้ผมกำลังศึกษา Unreal Engine อยู่นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะครับ คือมันเป็น Real Time Engine ที่ ทำให้การทำงานของเราในการเรนเดอร์หรือว่าการ โชว์ศักยภาพของผลงานของเราเนี่ย มันไปได้ไกลกว่ารูปนิ่งมากนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ผมกำลัง ค่อยๆเข้าใจมันมากขึ้นนะครับ แล้วก็คิดว่าถ้า ถึงเวลาหนึ่งที่เข้าใจมันมากกว่านี้เนี่ย คิดว่าอาจจะ ไม่ใช่อาจจะสิ ตั้งใจว่า ถ้าใช้มันคล่องมากกว่านี้เนี่ยจะเปิดคอร์สสอนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ข้อเด็ดของมันก็คือ มันเรนเดอร์ค่อนข้างเร็วมากเมื่อเรา baking ตัว Object ของเราจนจบนะครับ คือตอนนี้ในท้องตลาดเนี่ยมันมีตัวที่เรียกว่า Real Time Engine เนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าทุกตัวเนี่ยมันไม่จำเป็นต้อง bake bake object ก่อนนะครับ แต่ว่าคอนเซปต์ของ Unreal Engine เนี่ยมันจะต้อง bake โมเดลทุกตัวที่อยู่ในซีนนะครับ แล้วก็ค่อยมา จับ การเรนเดอร์เคลื่อนไหวโดยใช้การเคลื่อนกล้องเป็นหลักนะครับ ข้อดีของการ bake เนี่ยมันก็คือหลังจาก bake เสร็จปุ๊บ เวลาเราเรนเดอร์ งานเหมือนกับเคลื่อนกล้องเนี่ยมันจะเร็วมากๆนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือการที่เสียเวลาการ bake หรืออบ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนอบขนมปังนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย เอ่อมันดีตรงที่ว่ามันสามารถ export ให้เป็นลักษณะของ อี เอ็กซ์ อี ได้นะครับ ผมก็ยังไปยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่าช่วงนี้มันก็เล่นไปได้เยอะแล้วมันพอสมควรนะครับ ผมก็เลยเอามาโชว์เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่เกินอีก สองสาม เดือนข้างหน้า ผมน่าจะใช้มันคล่องขึ้นนะครับ แล้วก็คิดว่าจะเปิดคอร์สสอนนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้ามา ทักกันได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ ถ้าผม ดับเบิลคลิกนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว play นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ถ้าผมเลือกกล้องที่ผมเซตไปแล้วเนี่ย มันก็จะกดปุ๊บ มันก็จะ play ค่อนข้างเร็วนะครับ โอเค ตัวนี้ ก็ Unreal Engine นี่ก็เป็นตัวที่เขาให้ใช้บริการฟรีนะครับ ถ้าเราไม่ได้เอาไปทำเกมนะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือตัวนี้นะครับ ผม ลองเอาซีนนี้มาจัดแสงด้วย Blender นะครับ Blender นี่ก็เป็น Open Source ที่แจกฟรีนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็มันฟรีตลอดไปและตลอดกาลนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะ ปิดตรงนี้นะครับ ก็คือเห็นแต่โมเดลอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ เป็นเวลาเราทำงานบน Blender เนี่ยข้อดีคือมันเห็น Material Real Time นะครับ การจัดอะไรมันจะทำให้เราจินตนาการไม่ต้องมากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดของเอ่อ Material นะครับ ถ้าโหมดโหมดนี้เขาเรียกโหมดของ เหมือนกับ อะไรอะ โชว์สีโชว์อะไรเฉยเราสามารถที่จะเป็นโชว์ viewport shading ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่โชว์ texture ได้นะครับ แต่รู้สึกว่ามัน ไม่ถ้าอะไรที่เป็นกระจกใสมันจะไม่ทะลุนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่โหมดของ material นะครับ ซึ่งตรงนี้ ถ้าเราอยากดู final render ของเราก็คือไปโหมดตรงนี้นะครับ เรียกว่าโหมด viewport shading ซึ่งมันจะคำนวณค่อนข้างนานนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าพอเข้าสู่โหมดนี้ถ้าการ์ดจอเราไม่แรงพอเนี่ยมันก็อาจจะ กระตุกได้นะครับ ส่วนใหญ่เวลาทำงานเราควรจะต้องทำงานอยู่โหมดนี้ แล้วก็กดศูนย์เนี่ยจะเข้าสู่การ กล้องนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นกล้องที่ผมจัด สามารถที่จะกดเลือกแล้วมันก็จะวิ่งเข้าไปกล้องต่างๆนะครับ เอ่อ Blender เนี่ยผมมีแผนที่จะเปิดสอนเนี่ยน่าจะอีกไม่นานมากนักนะครับ ตอนนี้ใช้มันค่อนข้างที่จะเข้าใจมันมากพอสมควรแล้วนะครับ ก็ คิดว่าอีกไม่นานก็คงจะเปิดคอร์สสอนนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ ตัวนี้ถ้าถือว่าการ render แล้วตอนนี้ผมว่ามันเร็วกว่า ทรี ดี Max มากนะครับ คุณภาพงานมันก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ไอ้ที่เป็น Eevee เนี่ยฮะ render ถ้าจะไม่ผิดรูปเนี้ย น่าจะไม่เกินเอ่อ หนึ่งนาทีอ่ะอาจจะประมาณ สามสิบ วิหรือ ยี่สิบ วินี่ผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่าถือว่าถ้าเทียบกับ ทรี ดี Max ก็ถือว่าเร็วเร็วกว่ามากๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าถ้าเรากดตรงนี้ก็จะโชว์ โชว์แสงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ โชว์เฉดนะครับ ก็ แนะนำ intro เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับ ก็เป็นหนังตัวอย่างว่าผมมีแผนที่จะเปิดสอน Blender กับ Unreal Engine เมื่อผมใช้มันคล่องกว่านี้นะครับ อันนี้รู้สึกว่าพอใช้ได้เยอะมันก็เลยอยากเอามาโชว์เพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่นะครับ ก็ ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่า ตึงตึง